สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระปิดตาของหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือเมืองแปดริ้ว ถือว่าเป็นพระปิดตาหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตา ที่มีราคา ค่าเช่าหาแพงมากในยุคปัจจุบันนี้นะครับ พระปิดตาของหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือเมืองแปดริ้ว ถือว่าเป็นพระที่ เมตตามหานิยมมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัย เรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่ง พระปิดตาเลยนะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระ ร่วมสมัยกับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง แล้วก็เป็นอาจารย์ของ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน แล้วก็เป็นอาจารย์ของ หลวงปู่แก้ววัดเครือวันชลบุรีด้วยนะครับ ตามตำนานก็บอกว่าอย่างนั้น พระปิดตาของหลวงปู่จึง มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัย หลวงปู่จีนท่านเป็นพระอริยสงฆ์พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้มี จริยาวัตร ผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย เป็นพระอริยสงฆ์ในยุคนั้นนะครับ ใครก็ตามที่ ได้ครอบครอง พระปิดตาของ หลวงปู่จีน วัดท่าลาดเหนือแล้วถือว่า เป็นผู้มีโชควาสนาอย่างยิ่งนะครับ เพราะ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ค่าเช่าหาในท้องตลาดก็ แพงนะครับตอนนี้ เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเลยทีเดียวนะครับ องค์ที่ผมนำมาเสนอนี้เป็น พิมพ์ ขอบกระจกหลังเบี้ยนะครับถือว่าเป็นพิมพ์กลางนะครับ มี แข้งหมอนใหญ่นะครับ พิมพ์ขอบกระจก หลังเบี้ยนะครับนี่เราจะเห็นขอบกระจกนะครับนี่ ด้านหลังก็เป็นหลังเบี้ยนะครับ แล้วก็แข้งหมอนใหญ่ เราจะดู แล้วเราก็จะเห็นเป็นคราบนะครับ คราบไขพระเก่านะครับ คราบไขพระกุ เป็น ไขมันของ ลักษณะเหลืองอมเทา ขึ้นที่เนื้อผิวพระนะครับ เราจะเห็นลักษณะท่านยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมา ปิดไว้ที่หน้านะครับ เราจะเห็นแขนทั้งสองข้างนี้ได้สมมาตรกันนะครับ มีสะดือ มนตูมใหญ่นะครับบ่งบอกถึงความร่ำรวย มั่งมีมั่งคั่ง ด้วยโภคทรัพย์ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ถือว่าท่านเป็นพระที่ รวม มนต์ขลังไว้ในองค์เดียวเลยนะครับ เราต่างก็ทราบอยู่ว่า พระปิดตาของหลวงปู่จีนนี้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งพระปิดตาทั้งปวงนะครับ ถ้าเราทราบพระปิดตาของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันหรือพระปิดตาของ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนแล้วก็ เราต้องทราบกิตติศัพท์ของพระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนืออย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า พระปิดตาทั้ง5นี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับเพื่อนๆ พระปิดตาทั้ง5นี้ก็จะมี1หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง นนทบุรี 2หลวงปู่แก้ววัดเครือวัน ชลบุรี 3หลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือเมืองแปดริ้ว 4หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนกทม 5หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวกาญจนบุรี ทั้ง5ท่านนี้เขาเรียกว่าเบญจภาคีนะครับ เรียกว่า5เสือแห่งพระปิดตาเมตตามหานิยมเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีไว้ครอบครอง ทั้ง5นี้ถือว่าเป็นโชคลาภวาสนาอย่างยิ่งนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเราจะเห็นเนื้อหามวลสารว่าน108ชนิด ว่ากันว่าหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือนี้ท่านจบวิชาจากเมืองเขมรเลยนะครับ ประวัติการสร้างวัดประวัติตัวตนของหลวงปู่ก็ไม่ชัดเจนนะครับ ว่ากันว่าท่านเดินธุดงค์จากเขมร กับเพื่อนท่านด้วยกัน3รูปนะครับ ออกจากเขมรมาก็ผ่าน สระแก้วปาจีนเข้าแปดริ้ว แล้วก็มาเจอหมู่บ้าน ล้างแห่งหนึ่งในสมัยร.5นะครับ ก็อาราธนาให้ หลวงปู่จีนกับเพื่อนจำพรรษาพอออกพรรษา เพื่อนท่านสองรูปก็ได้ธุดงค์ต่อชาวบ้านก็อาราธนาให้หลวงปู่จีนอยู่จำพรรษาประจำณ วัดท่าลาดเหนือต่อไปท่านก็อยู่ณที่นั้นตลอดมานะครับ แล้วท่านก็ได้ สร้างพระปิดตาขึ้นนะครับแจกจ่ายให้ญาติโยมที่มาทำบุญ ปรากฏว่าพระปิดตาที่หลวงปู่ท่านทำขึ้นนี้คือองค์นี้นะครับ พระปิดตาหลังเบี้ยนะครับ ขอบกระจก แข้งหมอนใหญ่ เป็นที่ เลื่องลือ แล้วก็เป็นที่ ศรัทธาเคารพยิ่งของผู้คนที่เช่าหาไปในยุคนั้นนะครับ ว่ากันว่าถ้าใครมีไว้ ที่ตลาดสดทำมาค้าขายนี่ผู้คนหลั่งไหลมา ไม่ขาดเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในกระเป๋า หรือว่าอยู่ในคอของ ผู้ที่ไปสอบไปบรรจุไปทำงานนี่ ไม่พลาดทุกตำแหน่งได้ทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าอยู่ในคอของข้าราชการ การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนี้ ปลอดภัยทุกประการนะครับ เป็นที่เลื่องลือกันในยุคนั้นอย่างมากๆเลยนะครับ จนเป็นที่เช่าหากันจนผู้คนอยากจะมีไว้ครอบครองนะครับ นี่คือพระปิดตาของหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือนะครับ สมกับท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ไขวัดเชิงเลนหลวงปู่แก้ววัดเครือวันจริงๆนะครับ เพราะว่าดูพระปิดตาของท่านนี่ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเพื่อนๆดูนะครับแข้งหมอนใหญ่นะครับ นูนขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเนื้อลักษณะเนื้อท่านเนี่ยเป็นสีของกะลาเลยนะครับ สีเหมือนกะลามะพร้าวนะครับ ลักษณะรูปแบบสีเหมือนของพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันเลยนะครับ เนี่ยเราจะเห็นเนื้อหามวลสารเหลืองแดงอมขาวนวลเทา แล้วก็คลุกเคล้าด้วย ลักดำนะครับ สะดือนี้ มนนะครับมนสวยมากนะครับเพื่อนๆ สะดือของพระปิดตาหลวงปู่จีนนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ อยู่กลางเลยนะครับกลางซอกแขนที่พนมขึ้นปิดหน้านะครับ มนเทากลม ร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยโภคทรัพย์นะครับส่วนที่เราเห็นเป็นคราบเทาๆนี้ก็คือเป็น คราบไข พระกุคราบไขพระเก่านะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับที่เราเห็นนี้ แล้วก็ลักษณะนี้เป็นลักษณะเป็นผลมะตูมเลยนะครับ สวยกลม เรียวงามได้สมมาตรกันกับเนื้อพระนะครับส่วนขอบพระนี้จะไม่เรียบตึงนะครับจะยุบย่นหดเข้าไปเนื้อหามวลสารด้านในนะครับ ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเนื้อพระองค์นี้นะครับ เรียกว่าขอบกระจกถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วก็สังเกตนะครับ เนื้อผิวพระนี้ก็จะไม่เรียบตึงนะครับนี่ ขอบทุกขอบก็จะม้วนยุบหดเข้าไปหาเนื้อพระด้านในนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระเก่านะครับเราต้องสังเกตนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี้ถือว่าเป็นพระที่ เป็นตัวตัดสินได้ว่าเราจะเช่าหาองค์ไหนแท้ไม่แท้ เราต้องดูทุกส่วนนะครับเราจะเห็นด้านหลังนี้เป็นหลังเบี้ยนะครับ แล้วจะมีรอยนิ้วมือของหลวงปู่กดด้วยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เราจะเห็นลักษณะเป็นรอยนิ้วมือนะครับนี่เป็นรอยนิ้วมือกดลักษณะหลังเบี้ยนะครับ เราก็จะเห็นคราบไขพระกุ ไขพระเก่านะครับนี่ อยู่ที่เนื้อพระนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับถ้าเราเห็นพระปิดตาในยุคโบราณ นะครับบางองค์ก็อยู่ในกรุอยู่ในเจดีย์อยู่ในบาตรนะครับ แล้วก็โดน หมักหรือว่าถมดินมานานนะครับ บางทีก็อยู่ใต้พระอุโบสถก็มีนะครับ เราก็จะเห็นคราบความเก่าคราบไขพระเก่านะครับ ผุดขึ้นเป็นลักษณะคล้ายกับดอกเห็ดนะครับอยู่ด้านหลัง ดูเนื้อพระจะไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับ ความงามศิลปะเฉพาะตัวของพระเก่านะครับ นี่คือด้านหลังนะครับเป็นหลังเบี้ยนะครับหลังเบี้ย แล้วก็จะมีรอยนิ้วมือกดลงไปนะครับนี่ ถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเลยนะครับ หายากนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับเนี่ย ด้านข้างนี้ปริแยกนะครับจะไม่เรียบตึงนะครับปริแยกหมดเลยนะครับ ปริแยก ปริแยกมีรอยยุบรอยย่นนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้านะครับ ดูความงามนะครับเพื่อนๆนี่ ดูขอบนะครับขอบกระจกก็จะมีลักษณะเห็นอย่างนี้นะครับ ขอบกระจกนี้จะไม่เรียบตึงนะครับยุบย่นย่อแยกแตกนะครับ นี่คือความงามที่เป็นธรรมชาติเนื้อก็มันวาวหนึกนุ่มนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วดูแล้วถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ